สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับคลิปต่อเนื่องนะครับก็เมื่อกี้ทำคลิปตัวดินเผาครับยังไม่ได้ test คลิปนี้ก็จะมา test ระยะไกลให้ดูครับเดี๋ยวผมจะ test กับตัวอ่า เอ็ม สี่ Sniper นะครับพี่ครับก็จะเป็นแก๊สหน้านะครับพี่ครับตัวนี้นะครับผมจะมา test ให้ดูนะครับว่าอ่ายิงระยะไกลครับระหว่างลูกแก้วกับลูกดินเผาครับอันไหนนะครับมันจะดีกว่านะครับพี่ครับผมจะมีข้อมูลเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับคลิปที่แล้วครับก็เสียนะครับก็ อ่ามันจะ ลูกเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับวันนี้ขออภัยด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าข้างๆครับเขาเลื่อยไม้นะครับโค่นไม้มันเสียงมันจะดังเครื่องเออเครื่องเลื่อยนะครับพี่ครับแล้วก็เน้นย้ำครับคลิปวิดีโอผมครับผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงและก็ไม่ส่งเสริมให้ทำผิดกฎหมายครับเพื่อสันทนาการเท่านั้นครับผมไม่ได้ทำขายนะครับพี่ครับผมนะครับผมทำมาเพื่อนะครับแบ่งปันความรู้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับพี่ครับสักครู่ครับสายเข้านะครับ อ่าขออภัยครับสายเข้าวันนี้หลายสายเหลือเกินครับ เอฟ ซี โทรมาเยอะมากนะครับก็ต้องขออภัยผู้สมาชิกด้วยนะครับนะผมไม่ได้ทำขายนะครับพี่ครับหลายท่านทักมาเหลือเกินครับผมผมจะมีโปรให้นะครับเวลาผมจัดโปรนะครับถ้าผมไม่ไม่ได้ทำคือผมไม่ได้แบ่งปันให้นะครับเน้นย้ำครับผมไม่ได้ทำขายครับผมทำคลิปนะครับคิดคอนเทนต์ทำแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆครับผมอาศัยยอดวิวนะครับจากการโฆษณาแล้วก็เงินใน YouTube เท่านั้นเองครับเพื่อนๆครับต้องเข้าใจด้วยนะครับไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงและก็ทำผิดกฎหมายครับเพื่อสันทนาการครับซ้อมเป้าเล่นๆอยู่ที่บ้านครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกครับแล้วก็ไว้ไล่นกไล่หนูไล่กาไล่แมวครับทำร้ายปศุสัตว์ของเราแล้วก็การเพาะปลูกของเราเท่านั้นครับอย่าไปเล่นในที่ชุมชนนะครับแล้วก็ในที่สาธารณะครับมันจะอันตรายครับเล่นในที่เฝ้าสวนปลายไร่ปลายนาพวกนี้มันจะดีกว่านะครับก็ฝากย้ำไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับผมจะมา test กับตัว เอ็ม สี่ นะครับสายล่า เอ็ม สี่ เป็นแก๊สอ่าแก๊สหน้านะครับจะเป็นวาล์วโต้ด้านหน้านะครับแล้วก็บอลวาล์วหลังหกขุนทั้งหน้าทั้งหลังนะครับพี่ครับก็ตัวนี้จะเป็นสิบสองมิลนะครับคลิปที่แล้วผม test ไปนะครับสำหรับลูกดินเผาผม test ดูว่ามันมันใช้ได้หรือเปล่ามันใช้ได้ครับแต่ลูกมันก็เสียก็คือลูกมันจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันครับแล้วทีนี้ลูกมันจะขรุขระครับมันจะไม่เรียบครับแต่หลังผลระยะไกลไม่รู้มันจะเลือดจะ มันจะแม่นหรือเปล่าเข้าเป้าหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ผมจะมา test ให้ดูนะครับคลิปที่แล้วก็ใช้ได้ครับแต่ว่าก็เสียคือลูกเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนั่นเองครับลูกแก้วมันจะดีกว่านะครับพี่ครับแล้ววันนี้ผมจะมา test ให้ดูว่าถ้าระยะไกลครับลูกมันจะพุ่งได้ไกลหรือเปล่าและมันจะแม่นหรือเปล่านะครับอันดับแรกครับผมจะ test ดูก่อนว่าระหว่างลูกแก้วกับลูกดินเผาครับ มันจะพุ่งได้ไกลเหมือนกันหรือเปล่าครับผมจะเทสลูกแก้วก่อนนะครับ มาดูครับ มาดูลูกแก้วครับมันจะพุ่งไกลหรือเปล่าครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกคงมองไม่เห็นครับแต่ว่าผมจะเทสให้ดูแล้วผมจะบอกว่าไกลหรือไม่ไกลขนาดไหนนะครับ ลูกแก้วนะครับ โอเคลูกแก้วนะครับต่อไปลูกดินเผานะครับ ดูว่ามันจะใกล้หรือไกลขนาดไหนกับลูกกับลูกแก้วนะครับ ลูกดินเผานะครับ โอเคนะครับก็ใกล้เคียงนะครับลูกที่พุ่งออกไปใกล้เคียงแต่ว่านะครับลูกลูก ลูกดินเผาครับรู้สึกว่ามันจะแกว่งนะครับไม่เหมือนกับลูกแก้วนะครับแต่ว่าพูดถึงตามหลังจริงครับโอเคนะครับใช้ได้นะครับยวนยวนแต่พูดถึงตามหลังจริงครับลูกแก้วกับลูกดินเผาครับผมแนะนำให้ใช้ลูกดินอ่าลูกแก้วดีกว่าเพราะลูกแก้วมันราคาถูกกว่าลูกดินเผามันราคาแพงกว่านะครับก็ถ้าลูกดินเผาครึ่งกิโลครับกับลูกแก้วครึ่งกิโลครับลูกแก้วมันจะได้เยอะกว่านะครับแต่ผมว่านะครับ ลูกแก้วมันจะพุ่งได้ดีกว่าครับเดี๋ยวลองอีกทีครับลูกดินเผานะครับ ผมว่า ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับระยะไกลนะครับ เพื่อนเพื่อนสมาชิกคงมองไม่เห็นครับแต่ว่าผมจะเอาจากการสัมผัสที่ผมยิงครับผมจะบอกให้ทราบนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าผมลูกที่พุ่งออกไปครับผมดูแล้วครับมันเป๋ๆยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ระยะไกลไม่รู้ว่ามันจะแม่นหรือเปล่าครับพี่ครับเดี๋ยวผมจะเทสได้ดูนะครับผมจะเทสในระยะที่ยี่สิบเก้าดูก่อนว่าอ่าจะยิงโดนหรือเปล่านะครับโดยลูกแก้วผมจะไม่ต้องยิงครับผมจะยิงเฉพาะลูกดินเผาอย่างเดียวก็พอครับใช้ลูกดินเผาอย่างเดียวก็พอแล้วทีนี้ก็ไป test ในระยะที่สี่สิบเก้านะครับ test ยี่สิบก่อนนะครับ ถ้าเอายี่สิบโอเคครับผมจะไป test สี่สิบเก้านะครับ ดูว่ามันจะแม่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าลูกแก้วยังไงมันก็แม่นอยู่แล้วครับแต่ว่าก็อยู่ที่คนยิงด้วยนะครับจริงครับต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยครับ มาดูครับยี่สิบเก้าก่อนนะครับผมจะตั้งเป้าให้เสร็จนะครับ ครับพี่น้องครับระยะที่ยี่สิบเก้าครับเพื่อนๆสมาชิกเห็นเปล่าครับดูดูตรงปลายนิ้วครับเห็นไหมครับนั่นคือกระป๋องจะเป็นกระป๋องแก๊สนะครับที่ปลายนิ้วเห็นไหมครับผมจะตั้งบนไม้นั้นมานั่งตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับตรงตอนะครับ ยี่สิบเก้านะครับมาดูว่ามันจะยิงถูกหรือเปล่านะครับ ก็ลูกดินเผานะครับคุณผู้ชมครับใช้ลูกดินเผานะครับดูครับเอายี่สิบเก้าก่อนนะครับ ดูนัดแรกนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ไม่โดนนะครับนัดแรกครับ นัดแรกไม่โดนนะครับ นัดที่สองนะครับ โดนไม้นะครับเพื่อนๆยิงกันหล่นนะครับเดี๋ยวไปหยิบไม้ก่อนนะครับอ่านะครับต่อเลยนะครับสองนัดนะครับโดนก็โดนไม้นะครับ ดูนัดที่สามนะครับ สองนัดแล้วไม่โดนครับโดนนัดที่มาดูนัดที่สามครับ ไม่โดนนะครับลูกแกว่งนะครับ สามนัดแล้วครับนัดที่สี่นะครับ นี่ขนาดแค่ยี่สิบเก้านะครับเพิ่มที่ครับลูกมันครับพุ่งไม่ตรงเลยครับนัดที่สี่ครับ ไม่โดนนะครับเหลือเชื่อนะครับ ใช้ได้ครับแต่ไม่แม่นนะครับ ต่อไปลูกที่ห้านะครับ สี่นัดไม่โดนเลยนะครับเหลือเชื่อไหมครับต่อไปนัดที่นัดที่ห้านะครับ ลูกมันแกว่งนะครับพี่ครับลูกมันแกว่งไม่ตรงทิศทางเลยนะครับ ห้านัดนะครับนัดที่หกนะครับ พยายามจะยิงให้โดนนะครับแต่มันไม่โดนมันไม่โดนนะครับนัดที่หกครับ โดนครับแต่เฉียวนะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกครับสักครู่นะครับ แก๊สมันเบาด้วยนะครับนัดเมื่อกี้นะครับมาดูอีกสักนัดครับ มันแกว่งไปแกว่งมานะครับพี่ครับ มันไม่ค่อยแม่นครับอ่ะ ไม่โดนครับอ่ะ อ่ายิงไกลๆขนาดขนาดยี่สิบเก้านะครับพี่ครับอ่ะยังไม่โดนเลยครับอ่ะลูกมันแกว่งนะครับ สักนัดนะครับอีกนัดเดียวพอ โดนครับอ่ะโดนโดนโดนหัวข้างบนมันครับอ่ะก็ ไม่แม่นนะครับพี่ครับอ่ะผมว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงกับลูกแก้วดูไอ้ดูครับ มาดูลูกแก้วนะครับพี่ครับอ่ะลูกแก้วลูกดินเผาสิบนัดนะครับอ่ะไม่โดนเลยครับ <laughs> มาดูลูกแก้วครับอ่ะอ๋อมันจะแม่นหรือเปล่านะครับอ่ะ ดูครับอ่ะนัดแรกนะครับ เดี๋ยวจะสรุปกันอีกทีนะครับอ่ะเพื่อนๆครับอ่ะลูกแก้วนะครับ นัดนัดที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับอ่ะก็ลงไปนะครับอ่ะ เพื่อนๆสมาชิกเห็นหรือเปล่าครับ ครับพี่น้องครับอ่ะก็มาสรุปกันนะครับอ่ะลูกแก้วกับลูกดินเผานะครับอ่ะผมไอ้ดูแล้วนะครับอ่ะขนาดยี่สิบเก้าครับอ่ะใกล้ๆเองครับอ่ะยังยิงไม่ค่อยโดนนะครับอ่ะยิงเฉียวๆครับอ่ะ มันจะเป๋ซ้ายเป๋ขวาขึ้นบนลงล่างครับอ่ะมันจับจุดไม่ได้เลยนะครับจริงอ่ะมันจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับถ้าเราเอาไปใช้อ่าล่าหนูพวกนี้นะครับใกล้ๆครับแค่สิบเก้านะครับ คงจะไม่มีปัญหานะครับผมคิดว่านะครับสิบเก้าไม่มีปัญหานะครับใช้ได้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่ายี่สิบเก้าขึ้นไปครับยากนะครับ ก็อยู่ที่ความพยายามของเพื่อนเพื่อนเพื่อนสมาชิกแล้วกันว่าท่านจะซ้อมให้มากที่สุดหรือว่าจะแม่นใน อยู่ที่อยู่ที่คนนะครับนะผมผมยอมรับว่าผมไม่แม่นเองครับแต่ว่าขนาดผมไม่แม่นครับมันจะยิงยากเลยนะครับผมครับแต่เห็นไหมครับลูกแก้วครับลูกแก้วเมื่อกี้ยิงแค่นัดเดียวครับแต่ว่ามันโดนนะครับแต่มันเฉียวครับแต่มันก็ไม่โดนไม่โดนเต็มๆครับแค่โดนเฉียวแต่มันก็ยังแม่นกว่าที่ใช้ลูกดินเผานะครับพี่ครับก็วันนี้ผมอธิบายนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกเข้าใจแล้วก็ประเทศให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับว่าระหว่างลูกแก้วกับลูกดินเผาครับความแตกต่างก็เยอะมากครับลูกแก้วนะครับมันจะเบากว่านะครับซื้อมาครึ่งกิโลมันก็จะได้เยอะกว่าลูกดินเผาลูกดินเผานะครับมันจะหนักกว่าแล้วก็ยังได้น้อยกว่าลูกแก้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับแต่พูดถึงว่าทำอะไรจริงครับใช้ลูกแก้วดีกว่าครับมันคุ้มนะครับมันได้เยอะกว่านะครับเพื่อนๆครับแล้วก็มันจะถูกกว่าลูกดินเผานะครับก็ ระยะการหวังผลครับลูกแก้วก็หวังหวังผลดีกว่านะครับแล้วก็มันจะแม่นกว่าลูกดินเผานะครับวันนี้ก็ผมมีข้อมูลเปรียบเทียบให้แล้วครับทำคลิปวิดีโอเพื่อที่อยากจะรู้ว่าระหว่างลูกดินเผาครับกับลูกแก้วครับแบบไหนดีกว่าก็พิสูจน์ดูแล้วครับว่า ลูกแก้วดีกว่าลูกดินเผานะครับคลิปนี้นะครับมีประโยชน์สิบไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับก็จะไม่พลาดคลิปวิดีโอที่ผมจะมาลงมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับเน้นย้ำครับคลิปวิดีโอผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงและก็ทำผิดกฎหมายครับ ให้เพื่อสนับสนุนนะครับเพื่อส่งเสริมให้เล่น การกีฬาครับซ้อมเป้าสันทนาการคลายเครียดอยู่ที่บ้านครับเอาไว้เฝ้าสวนเฝ้านานะครับไล่นกไล่ปลาไล่แมวไล่ไก่นะครับที่ทำร้ายปศุสัตว์ของเราครับห้ามไปใช้ความรุนแรงและก็ทำผิดกฎหมายนะครับเพื่อนๆครับก็หลีกเลี่ยงในที่ชุมชนนะครับเพื่อนๆครับก็ฝากไว้ เน้นย้ำเตือนนะครับเพื่อนๆสมาชิกอยู่เสมอนะครับเกี่ยวกับงาน DIY Pvcgas ของเราครับมีทั้งคุณทั้งโทษครับอยู่ที่เราจะใช้ให้ถูกที่ถูกทางก็แล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็ไว้กันนี้แล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ